สังคมของเราไปสู่จุดหมายที่ดี ขอให้ทุกท่านอย่าลืมเลือนคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ในณที่ประชุมแห่งนี้เป็นอันขาด ก่อนอื่นผมต้องขอแสดงความดีแก่ผู้สำเร็จการอบรมหลักสูตรเสริมสร้างเครือข่าย ไทยอาสาป้องกันชาติหรือทสปชทุกๆท่าน สำหรับจากการรายงานของรองหัวหน้ากลุ่มงานกิจการมวลชนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกาญจนบุรี ให้ทราบถึงผลการอบรมซึ่งเป็นที่น่าพึงพอใจ คือทุกท่านสามารถนำความรู้ความเข้าใจจากการอบรมหลักสูตรครั้งนี้ไปสร้างคุณประโยชน์ให้กับพื้นที่ เป็นการมีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยของประเทศ เป็นเครือข่ายในการเฝ้าระวังและแจ้งเตือนภัยคุกคาม ถือเป็นการมีส่วนร่วมประการหนึ่งในการป้องกันและแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ เพื่อให้เกิดความสงบสุข ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการอบรมหลักสูตรการเสริมสร้างเครือข่ายผู้นำชุมชนของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่หนึ่ง จะก่อให้เกิดประโยชน์กับพื้นที่และส่งผลไปถึงจังหวัดและประเทศชาติ รวมถึงเป็นการปลูกจิตสำนึกด้านความรักความสามัคคีให้กับคนในท้องถิ่น ห่วงเวลาการอบรมอาจจะเป็นห่วงระยะเวลาเพียงระยะเวลาสั้นๆ ทำให้ ไม่สามารถบรรจุชุดความรู้ให้กับทุกคนทุกท่านได้เต็มที่
เกียรติ และโอกาส ให้มีส่วนร่วม ในการแก้ไขปัญหา เรา มีความภาคภูมิใจ และจะมุ่งมั่นทุ่มเท ทำภารกิจครั้งนี้ ให้สำเร็จโดยเร็ว กำมือขวาครับ ยกมือขวาขึ้นมาแล้วกำเอาไว้ที่หน้าอกด้านซ้าย นะครับ ได้ทำงาน ช่วยคนอื่น ถือว่าเป็นเกียรติ ทำให้เรา มีความสุข เรา จะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ทสปช สู้ โอเค เดี๋ยววัน
ฟ้าร้องฟ้าผ่า ยังไม่เห็นเย็นกันเลยอ่ะ อ่าลุกให้ท่านประธานอ่ะนะครับผมเห็นว่าทุกท่านพร้อมแน่นอนเรามาพร้อมหน้ากัน คือวันนี้มีสุขงามโปรดเรื่องทุกรับความสำคัญเชิญประชากันมาเดินรอ ไฟมันลุกความร้อนของไฟไฟจะลุกและจะร้อนเพียงใดสุดท้ายร่วมวงเฮฮาสุดท้ายร่วมวงเฮฮาโอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นเจิดจ้า
นะคะก็ต้องระดมความคิดเห็นว่าการที่เราจะบอกว่าพบแรงงานต่างด้าวไม่ถูกกฎหมายเนี่ยเรารู้ได้อย่างไรนะคะก็จะใช้วิธีสังเกตก็คือ หนึ่งนะคะมาหลบซ่อนนะคะมีพฤติกรรมหลบซ่อนอยู่ตาม พื้นที่นะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างบ้านเขานะมามาอยู่ตามไร่มันอยู่ตามนี้นะคะถ้าเราเป็นชาวบ้านเราเห็นนี้นะคะมีพฤติกรรมน่าสงสัยนะคะก็แจ้งข้อมูลนะคะมีหน้าที่แจ้งข้อมูลให้กับผู้นำในพื้นที่นะคะไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านชลบนะคะหรือฝ่ายปกครองตำรวจนะคะที่เรารู้จักนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเรา
ครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับกิจกรรมในวันนี้เนี่ยนะก็เป็นส่วนหนึ่งของ โครงการนะที่เราเข้ามาฝึกอบรมทสปชในวันนี้ นะก็คงจะไม่กล่าวเยินเยอะมากนักนะเท่าที่ผมเห็นแล้วในแต่ละสีที่เตรียมนะในการแสดงนะครับออกนั้นเนี่ยคิดว่าทุกคนคงจะนะไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันนะท่านมีอะไรดีอะไรเด็ดนะ อะไรอะ เปิดออกมาให้หมดนะครับมีอะไรดีอะไรเด็ดนะเปิดออกมาให้คณะกรรมการให้พวกเราได้เห็นนะครับให้เป็นที่ประจักษ์แจ้งนะครับแล้วก็หวังว่าพวกเราคงจะได้แสดงกันอย่างเต็มที่อย่างน้อยๆนะครับวันนี้นะครับเราได้มีความกล้าหาญเราได้มีความสามัคคีในการแสดงออกนะครับในหมู่คณะของเราในสีของเราผมก็คิดว่านะทุกคนที่อยู่ในแต่ละสีนั้นเนี่ยคงจะ